หากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่องคำสาปรักภรรยาตัวร้าย โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะคะ สุดท้ายนี้หากเอ็นดูนักเขียนโปรดอย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นช่องทางให้นักเขียนมีรายได้และมีกำลังใจมาทำคลิปดีๆให้ฟังต่อนะคะ คำสาปรักภรรยาตัวร้าย บทที่ 18 คู่มั่นองค์หญิงอ๋องหลางเหยาว อ๋องมู่โยหลานเดินกลับไปที่เรือนรับรองโดยหัวใจที่กระสับกระส่ายไม่รู้ว่าองค์หญิงจะรู้เรื่องนี้หรือยังแต่จะให้เขากลับเมืองหลวงโดยพลการเห็นจะเป็นการขัดพระราชโองการจึงต้องไปปรึกษาท่านกุนซือ
ท่านกุนซือ แย่แล้ว ฮ่องเต้มีพระราชโองการให้องค์หญิงเทียนหมิงลี่แต่งงานกับอ๋องหลางเหยาว ข้าไปแอบได้ยินมา
เขารีบเข้าไปบอกกับท่านกุนซือถึงเรื่องที่เพิ่งได้ทราบข่าวมาทันที ท่านกุนซือจวงจื่อหานได้ฟังดังนั้นก็ผุดลุกขึ้นไปปิดประตูทันทีคิดว่าท่านอ๋องน่าจะไปแอบฟังมากกว่าจะไปบังเอิญได้ยินมา
ท่านว่าอะไรนะ
ท่านกุนซือถามย้ำเพียงเบาๆเพราะว่าหากเป็นเช่นนั้นเท่ากับว่าฮ่องเต้ทรงมีแผนการบางอย่างเป็นแน่ ในเมื่อองค์หญิงและท่านอ๋องก็มีใจให้กันแล้วเหตุนี้อาจจะเป็นชนวนให้เกิดการขัดแย้งภายในราชสำนักได้
ข้าฟังมาไม่ผิด ข้ามั่นใจ
อ๋องมู่เชื่อว่าเรื่องที่ท่านซือมอเหยียนคุยกับพระอนุชาเป็นเรื่องจริง ขนาดเอาพระราชโองการลับให้พระอนุชาอ่านคาดว่ากำลังดำเนินการบางอย่างอยู่เป็นแน่
เช่นนั้น ข้าว่าท่านควรถอย หากเป็นพระราชโองการผู้ใดในแผ่นดินนี้ก็ไม่อาจจะขัดข้องได้
ท่านกุนซือเตือนท่านอ๋องหนุ่มกลัวว่าเขาจะคิดทำเรื่องโง่ๆออกไปซะก่อน จะทำให้เดือดร้อนไปทั้งตระกูล
ข้ารักองค์หญิง ข้าจะทำอย่างไรดี
ท่านอ๋องทรุดตัวลงนั่งเอ่ยกับท่านกุนซือด้วยน้ำเสียงสั่นเครือราวกับคนอยากจะร้องไห้ ยามนี้เขาไม่มีกระจิตกระใจจะเข้มแข็งต่อไปแล้วเขาวาดหวังไว้ว่าจะได้แต่งงานกับองค์หญิงในอีกไม่ช้าแต่ทว่ากลับมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาซะก่อน
ให้ข้าไปสืบดูดีหรือไม่
ท่านกุนซือคิดว่าท่านอ๋องอาจจะอ่านไม่ขาดเพราะว่าราชโองการที่เขายังสงสัยคือเหตุใดยังไม่ประกาศฝ่าบาททรงรออันใดกันแน่
ข้าไม่รู้จะทำเช่นไรดี ข้าอยากแต่งงานกับองค์หญิงคนเดียวเท่านั้น หากข้าไม่ได้แต่งกับองค์หญิง ข้าก็ไม่อยากอยู่อีกแล้ว
ท่านอ๋องร้องไห้ครวญครางราวกับคนบ้า เขาไม่เคยอ่อนแอเช่นนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาอ่อนแอให้ผู้อื่นได้เห็นอีกด้านที่เขาเก็บซ่อนไว้อย่างมิดชิดเสมอมา แต่ยามนี้เขาไม่อาจจะเก็บเอาไว้ได้อีกแล้ว ท่านโปรดใจเย็นเถอะ ท่านกุนซือสงสารท่านอ๋องยิ่งนัก ทั้งที่เขาจงรักภักดีกับแผ่นดินมาตลอด ยังไม่ทันจะได้ขอสิ่งที่ปรารถนา กลับต้องสูญเสียสิ่งที่รัก ที่เขาตรวจดวงชะตาไว้ก็ไม่ผิด พรากรักจึงจักพบรัก เมื่อเห็นดังนั้นท่านกุนซือจึงออกไปสืบความด้านนอก หากไม่ต้องการให้ท่านอ๋องรู้เรื่องนี้ เหตุใดจึงแอบมาเปิดเผยที่งานในวันนี้ แถมยังเป็นงานฉลองวันปักปิ่นของลูกสาวพระอนุชา เรื่องมันเกี่ยวข้องกันอย่างไร ที่มาที่ไปน่าสงสัยนัก ท่านกุนซือเดินไปยังห้องของพระอนุชาแล้วก็ได้ยินเสียงที่ท่านอ๋องไม่น่าจะได้ยิน
ลูกสาวท่านอายุก็ได้วัยปักปิ่นแล้ว ท่านหมายตาลูกเขยคนใดไว้หรือไม่
ซือมอเหยียน ลอบถามหาความเอากับพระอนุชาที่เขาคิดไว้คืออยากให้คุณหนูเย่จือเข้ามาเกี่ยวพันกับงานแต่งงานในครั้งนี้ด้วย
ยังหรอก ลูกข้าข้ารักที่สุด หากจะแต่งลูกข้าต้องรักชายคนนั้น หาไม่แล้วข้าก็ไม่ให้แต่ง แล้วแต่งงานก็ต้องแต่งเข้าไม่ได้แต่งออก ข้าคิดว่าไม่มีตระกูลใดอยากทำเช่นนั้นหรอก
พระอนุชาพูดไปก็หัวเราะไปเพราะคิดถึงเรื่องนี้ไว้นานแล้วลูกสาวสุดที่รักก็เห็นดีเห็นงามด้วยดังนั้นจึงไม่น่ามีอะไรขัดข้อง
ท่านจะทำผิดประเพณีได้อย่างไร
ท่านซือมอเหยียนส่ายหน้าให้กับความคิดพิลึกพิลั่นของพระอนุชาซะจริง
เจ้าไม่รู้เรื่องของบ้านข้า
พระอนุชาบอกกับท่านซือมอเหยียน
แล้ว หากฝ่าบาทพระราชทานสมรส พระอนุชาจะยินดีหรือไม่
เขาเกริ่นถามนำเอาไว้ก่อนเพื่ออาจจะเป็นไปได้ ไม่มีผู้ใดในแผ่นดินนี้มิอยากได้พระราชทานสมรสจากฝ่าบาท
ท่านพูดเช่นนี้ท่านพี่ข้าริอาจคิดการใดไม่บอกข้าใช่หรือไม่ บอกไว้ก่อนเลยหากมายุ่งกับลูกสาวข้า ข้าจะตัดขาดความเป็นพี่น้อง ข้าไม่ยอมเด็ดขาด เป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่ยอม
พระอนุชาฉุนขาดนักหรือท่านพี่ของเขาริทำการอื่นอีกนอกจากพระราชทานสมรส
ท่านโปรดอย่าใจร้อนไป ข้าเพียงแต่พูดถามความคิดเห็นเท่านั้น
ซือมอเหยียนเหมือนเอาตัวเองเข้าใกล้ขมหอก พระอนุชาแข็งกร้าวเช่นนี้ไม่รู้ว่าฝ่าบาทจะคิดเช่นไรต่อ เขาต้องรีบกลับเมืองหลวงเสียด้วยคงไม่อาจปล่อยให้ล่าช้าอยู่เดี๋ยวก็ถึงฤกษ์ที่นัดส่งตัวเจ้าสาวในอีก6 เดือนข้างหน้าแล้ว จวงจือหานคิดว่าท่านซือมอเหยียนน่าจะกำลังหาเจ้าสาวสำรองอีกคนคงหมายมั่นคุณหนูเย่จือ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องยากพระอนุชาไม่ยอมให้แต่งงานเพื่อการเมืองแน่นอน และที่สำคัญดวงดันสมพงกับท่านอ๋องของเขาด้วยนี่สิ เรื่องนี้จะจบยังไงหนอเขาไม่เห็นทางลงเอยง่ายๆเลย อีกอย่างท่านอ๋องก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะรักคุณหนูเย่จือเลยสักนิด ในรุ่งเช้า เย่จือตื่นแต่ไก่โห่เพื่อเร่งรีบไปที่ร้านไปหมี่เฟินของนางเพราะหยุดมาหลายวันต้องไปตรวจตราดูความเรียบร้อยสักหน่อยแต่ก็ต้องแปลกใจที่มีคนมายืนมุงอยู่หน้าร้านสองสามคน ผู้ท่านเป็นใครกัน เย่จือไม่คิดว่าลูกค้านางจะมาที่ร้านเช้าเพียงนี้
ข้าอยากจะมาเจรจาซื้อแป้งที่ร้านนี้ มากันหลายวันแล้ว จนนายท่านของข้าร้อนใจ วันนี้จึงมาด้วยตนเอง
ชายผู้หนึ่งตอบคาดว่าน่าจะเป็นบ่าวรับใช้ของคุณชายที่นั่งโดยท่าทีสง่างามอยู่ตรงโต๊ะหน้าร้าน อ๋อ ข้าเองเจ้าของร้าน คุณชายท่านมีนามว่าอันใด เย่จือถามขึ้นเพื่อจะได้พูดคุยกันได้สะดวกขึ้น
ข้านามว่าหลางหยาว
อ๋องหลางหยาวที่เข้ามาสืบความเป็นไปของเจิ้นโจวก็ได้ข่าวว่ามีคนสำคัญมาปักหลักที่นี่แล้วก็มีร้านแป้งชื่อดังที่เหล่าพ่อค้าต่างมาซื้อไปขายที่แคว้นของตน ข้านามว่าเย่จือ ท่านไม่ใช่คนที่นี่ใช่หรือไม่ เย่จือถามด้วยความสงสัยทั้งหน้าตาผิวพรรณดูมีออร่าเช่นนี้หากเป็นสมัยที่นางจากมาคงเป็นพระเอกเทียบเคียงกับหวังอี้ป๋อ ในเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารหรือไม่ก็หยางหยางในดุจดวงดาวเกียรติยศเป็นแน่ ฉันเจอหนุ่มหล่อมาดโอปป้าหรือนี่
แม่นางเย่จือ ข้าอยากจะเจรจาเรื่องซื้อแป้งแล้วก็เส้นอันใดนะ ก๋วยเตี๋ยวใช่หรือไม่
คำสาปรักภรรยาตัวร้าย บทที่19สืบเรื่องตระกูลโจ ท่านต้องการซื้อสักเท่าไหร่ ข้ายังไม่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวเนื่องจากวันนี้ข้าเพิ่งเปิดร้านวันแรกหลังจากปิดมาหลายวัน หากท่านรอได้
ได้ข้ารอได้
เย่จือยังไม่ทันจะได้เอ่ยจบประโยคชายผู้นี้ก็พูดแทรกขึ้นมาซะก่อนจนนางเองตกใจในคราแรกแต่ก็เข้าใจว่าเขาอาจจะอยากได้เส้นก๋วยเตี๋ยวของนางจริงๆ เช่นนั้นเชิญคุณชายด้านใน เย่จือบอกให้คนไปเอาน้ำมารับรองคุณชายหลางหยาว ชื่อที่ออกเสียงสำเนียงน่าจะเป็นคนใต้หยวนเพราะเคยมีพ่อค้ามาติดต่อซื้อขายแป้งกับนางรวมทั้งการแต่งตัวของเขาเหมือนชาวทุ่งหญ้าอยู่ในที่ ทำให้เดาได้ไม่ยากเย็นนัก ไม่ทราบว่าคุณชายสามารถรอได้นานเท่าใด ข้าจะสั่งให้คนงานทำเส้นให้ท่าน เย่จือสอบถามเวลาการส่งมอบเพราะต้องดูว่าเขารอคอยได้นานแค่ไหนกัน ข้าจะอยู่ที่นี่สักพักมีธุระนิดหน่อย แต่ว่าแป้งและเส้นของเจ้า ข้าจะให้คนขนกลับไป ดังนั้นเจ้าทำได้เท่าไหร่ก็บอกข้ามา ข้ารับซื้อทั้งหมดที่เจ้ามี อ๋องหลางเหยาบอกนางเพราะเขาจะจัดการบางเรื่องให้เสร็จสมบูรณ์ซะก่อน เรื่องแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์ เขาก็คิดหมายว่าจะรั้งอยู่ที่เจิ้นโจวเพื่อรับเจ้าสาวกลับไปด้วยตนเองแล้วก็หาของดีที่เจิ้นโจวกลับไปเพื่อให้คนบ้านเมืองของเขาได้ทำบ้างเพื่อที่จะได้เจริญรุ่งเรืองเทียบเท่า ปีนี้นับว่ามีภัยแล้งนักจนทำให้พืชพันธุ์ต่างๆเติบโตได้ไม่ดี มีก็แต่หัวเผือกหัวมันนี่แหละแต่ทำเก็บไว้ได้อย่างเดียวเห็นทีจะเน่าเสียหมด หากทำเป็นแป้งแบบที่นางทำจะเก็บไว้ได้นาน นับว่านางช่างเป็นคนที่คิดการไกลยิ่งนักหาได้ยากในบ้านเมืองนี้ เช่นนั้นข้าจะให้คนเขียนสัญญาซื้อขายมาให้ท่าน ลงชื่อกำกับเพื่อจะได้ร่วมค้าขายกันอย่างยาวนาน เย่จือเป็นคนรอบคอบเสมอเพราะว่าติดนิสัยเดิมมาจากโลกปัจจุบันทำอันใดย่อมต้องมีหลักฐานเงินทุกบาทต้องลงบัญชีให้ชัดเจนแบ่งสัดส่วน ไม่ใช้มั่วจนปนเป เจ้านี่อายุเท่าไหร่กันเหตุใดค้าขายคล่องนัก หลางเหยาวเริ่มแปลกใจนางมีใบหน้าราวกับสาวแรกรุ่นแต่คำพูดจาฉะฉานมิเหมือนดารุณีแรกแย้มเลยสักนิด เลยปากปิ่นมาแล้วแต่ข้าช่วยท่านพ่อทำงานมายาวนานแล้วทำให้เรื่องราวต่างๆด้านการค้าข้าจึงมีความชำนาญ นางไม่กล้าบอกว่าอายุเพิ่งเลยวัยปากปิ่นมาไม่นานนี้เอง แต่อายุหาใช่ตัวตัดสินความสามารถแล้วนางต้องมาติดในร่างนี้ก็เพราะเฒ่าจันทราเจ้าเล่ห์ที่ให้นางมารอเนื้อคู่นางก็รอจนเบื่อแล้วก็ไม่เห็นมีวี่แวว เช่นนั้นก็ดีข้าหวังว่าแม่นางจะให้คำชี้แนะแก่ข้าเรื่องการค้าได้ ข้าน้อยมิกล้า คุณชายท่านชมเกินไปแล้ว เย่จือไม่อาจจะโอ้อวดจนทำให้คนอื่นหมั่นไส้เอาได้แม้ว่าความสามารถของนางจะมากกว่าคนยุคนี้อยู่อักโขแต่ก็ต้องเก็บงำไว้ หากข่าวกระจายออกไปนางอาจจะมีอันตราย เช่นนั้นข้าขอตัว หลางเหยาวเมื่อได้เรื่องแล้วก็เดินออกจากร้านไปมี่เฟือนไป ไม่ลืมสั่งให้คนไปตามสืบเรื่องของเย่จือเพราะความเป็นมาดูซับซ้อนรู้คร่าวๆแค่เป็นลูกบุญธรรมสกุลโจจากเมืองหลวงแต่ทว่าสืบเสาะเรื่องราวอื่นไม่ได้ราวกับว่าไม่มีใครอยากจะพูดถึง เขาเดินไปนั่งลงที่ร้านอาหารชื่อดังในเจิ้นโจวเขาได้สั่งให้คนเอาอาหารชั้นดีมา 2-3 อย่างตั้งใจจะสืบเรื่องราวความเป็นมาณตอนนี้ว่าที่นี่กำลังทำอะไรกัน ท่านแม่นางเย่จือมันได้ดิบได้ดีการค้าดูเจริญเอาเจริญเอา ดูบ้านเราสินับวันมีแต่จะแย่ลง ลีลิงเฟิ่งเดินเข้ามาในร้านอาหารด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวนักนางและแม่ไปหาท่านพ่อแต่ก็โดนท่านพ่อไล่มาเพราะว่าที่โกดังค้าข้าวก็มีปัญหามากพอแล้ว นางตั้งใจจะไปเป่าหูของท่านพ่อให้ไปหาเรื่องนางเย่จือซะหน่อย ใจเย็นลูกแม่ นางเย่จือมันเป็นแค่ลูกอนุของท่านพ่อเจ้าจะได้ดิบได้ดีเกินเจ้าไปได้เช่นไรกัน เดี๋ยวถึงวัยแต่งงานแม่จะทาบทามคุณชายที่ตระกูลสูงศักดิ์ให้ ดีหรือไม่ ผู้หญิงหลี่ปลอบใจลูกสาวตัวเองเพราะนางเองก็ยังหาวิธีล้มนางเย่จือไม่ได้ทั้งไม่มีใครอยากจะมีเรื่องกับตระกูลโจเลยสักคนนั่นยิ่งทำให้นางไม่มีพรรคพวกสักเท่าไหร่ กล่าวถึงตระกูลโจที่มาก็ไม่ชัดเจนรู้แต่ว่าไม่ว่าใครในเมืองนี้ทุกคนต่างเกรงกลัว ข้าจะแพ้นางเย่จือไม่ได้นะท่านแม่ข้าไม่ยอม ลีลิงเฟิ่งหมายมาดเอาไว้ว่าชาตินี้อย่างไรนางก็จะได้ดิบได้ดีเกินนางเย่จือ แม่ได้ยินว่า จวนตระกูลโจ มีท่านแม่ทัพใหญ่มาจากเมืองหลวง ทั้งเป็นบุรุษหน้าตาหล่อเหลา แม่คิดจะไปสืบเรื่องนี้ซะหน่อย ผู้หญิงหลี่ตั้งใจจะจับคู่ให้ลูกสาวเข้าตระกูลดีๆเห็นว่าตระกูลโจซึ่งมาจากเมืองหลวงมีฐานะร่ำรวยท่านแม่ทัพใหญ่ผู้นี้ก็น่าจะเช่นเดียวกัน ในขณะที่สองแม่ลูกกำลังคุยกันอยู่นั้นหารู้ไม่ว่ามีอีกคนที่ฟังอยู่ด้านหลังแล้วคนนั้นก็ได้รับรู้เรื่องบางอย่าง ตระกูลโจน่าจะมีอะไรที่น่าค้นหาต้องลองสืบเขาคิดดีแล้วว่าจะเข้าทางเย่จือซึ่งน่าจะง่ายกว่าการไปสืบเสาะจากทางอื่น นางไม่รู้ว่าเขาเป็นใครดังนั้นย่อมสบายใจได้ว่านางจะไม่สืบเรื่องราวของเขา อ๋องหลางหยาวเดินโบกพัดอย่างสบายใจเมื่อได้รับรู้เรื่องราวบางอย่าง อีกอย่างสองแม่ลูกนี้น่าจะมีประโยชน์ไว้วันหลังจะไปทำความรู้จักเสียหน่อยก็คงจะดีไม่น้อย ที่แท้ นางก็เคยเป็นลูกอนุตระกูลหลี่ เห็นทีว่าน่าจะมีเรื่องกันมาก่อนแต่นางก็ได้เป็นลูกบุญธรรมตระกูลโจเชียวนะ อย่างไรเสียนางก็ได้ดิบได้ดีจนสองแม่ลูกนั่นอิจฉา